ที่ประชุมสสนะครับเขาก็โหวตผลักดันนะจะเอาคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ว่า ถ้าไปดูในข้อมูลในเซ็ตน่ะคุณอิงยังถือหุ้นของ SC Asset อะ เต็มมืออยู่เลยคาดว่าน่าจะต้องเป็นคุณชัยเกษมนั่นแหละเพราะว่าจะโอนจะอะไรมันไม่ทันมั้ง พรุ่งนี้เขาจะเลือกกัน 10 โมงเธอเดี๋ยวช่วงบ่ายนะครับของกรรมการบริหารพรรคเนี่ยเขาจะมีการประชุมกันละน่าจะเคาะเป็นรายชื่อที่ชัดเจนเป็นมติของพรรคว่าพรรคจะสนับสนุน ใครนะครับในบัญชีรายชื่อทั้งสองท่านนั้นไม่ว่าจะเป็นคุณชัยเกษมนิติสิริและคุณแพทองธารชินวัตรเนี่ยว่าตกลงเขาจะเคาะใครแต่ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นคุณชัยเกษมแหละ เพราะมันมีความพร้อมหลายๆด้านมากกว่าเนอะในเรื่องของธุรกรรมอะไรต่างๆเนอะหุ้นอะไรต่างๆด้วยแหละแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่ามิติในการทำงานของคุณแพทองธารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องซอฟต์พาวเวอร์หรือหัวหน้าพรรคเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหนักด้วยแล้วอยู่ณปัจจุบันแล้วก็ยังมีงานที่ค้างๆที่จะต้องทำอีก หลายส่วนในการผลักดันในส่วนนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ